ไม่มีเสียงคนเดินมาตรงผมวะ มีเสียงคนเดินตรงผมข้างหลัง เป็นตัวแก๊สกำลังโยนจุดมาเลย
โอ้ย
หนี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 
หนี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 จริงโดนโดนแอมโยนระเบิดโดน
โอ้ย ไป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 วิ่งทะลุไปเลย มันตาแดงมันมันทุกอย่างมาหาเราแล้วมันโถมมันโถม
ไปแล้ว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 เออ
มันโถมเราหนี
นู่นนู่นเจอกันอเวนเจอร์นู่นเลยสุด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 หนีสุด ดวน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 ตรงอยู่นอกวงกำลังวิ่งเข้ามา นู่นมีหมอเรียกของไกลๆด้วยแต่ตรงเนี้ยอยู่นอกวงแน่นอน
โอเค ไหนวะ
เนี่ยเมื่อกี้มันสไลด์อยู่แถวๆเนี้ยไปไหนแล้วไม่รู้
มาแล้วมาแล้ว
มีเสียงสลิงเนี่ยเนี่ยเนี่ยสลิงมันจะโดนแก๊สผมสลิงอยู่ตรงเนี้ย นี่นี่นี่มันลงพื้นมาแถวๆนี้
มาแล้ว
ไหนวะ
เกาะม่วงมันเข้ามาแล้ว อยู่ใต้หาเรา
เฮ้ยตก หาย หายคุ้มกันผมหน่อยคุ้มกันผมหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
มันน่าจะไปแล้วอ่ะ
ชิบหาย
มีแม่บาสว่ะไม่ไปว่ะ
มันแม่บาขึ้นไปแล้วเนี่ยมันเห็นผมตกไปเลยแม่บาขึ้นมา
เคเคเคยิงยิงต้านอยู่ยิงต้านอยู่เอาแอมตก
โอ๊ยแอมตก เจ้
เอ้า
ย
เดี๋ยวผมมาคุ้มกันแอม วิ่งไปที่ปลายสลิงเธอต้องใช้สลิงขึ้น วิ่งไปที่ปลายสลิง
วงก็จะปิด
ถ้ามีกล่องม่วงตรงนั้นวะ รอซื้อวะขอไปดูหน่อย
มี triple take
มีท้ายสไนป์ปะ ที่มีอ๋อที่มันถูกสไนป์นี่หว่า
มีคนมีคน
กลับมา
ไม่ ไม่ไม่มันมันสลิงไปทางนู้นมันสลิงไปทางนู้น มันสลิงขึ้น
แต่มันก็นอกวงนะ
อืม
แล้วพวกมันอยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่มันวิ่งอยู่นี่สลิงนี้ไปสลิง
คอร์ตี้เปล่า
สอยสอยสอยหมอไม่รู้สอยหมอ
ล้ม
โอ้ยแจมโหดว่ะ
น็อกดาวน์ ทำไงอะ
ช่างมันก็สู้ไม่ได้หรอก
เอาวะเปลี่ยนปืนชั่วคราว
คนคนสคนสลิงเสียเปรียบ ชอบรู้นี่นี่
อยู่ไหนวะ
เอาผมเกาะแตกแล้วเหรอ
โดนไปเจ็ดสิบ
แจ้งขอโดนหิวนะไอ้วงปิดว่ะ
ลงปีดเปลี่ยนปืนคืนไปแล้ว
ที่เรานอก แบบแบบ
ต้องอยู่ข้างล่างวะ
หมอตื่นแล้ว
เธอปะตามพี่อัน
โอ้ย
เอ้ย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 
มันหามุมได้ไงวะ
เอ้ยมัน ยิงโหดว่ะต้องอยู่เสาแอม โอ้โหเอาอันตายเลยเหรอ
ผมปาแล้ว อืมผมผมล้มผมล้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเห็นมันละมันมันอยู่สะพานนี้อ้าวไม่คนละตี้นี่หว่า
มันถูกยิงแอมไปชุบแอมไปชุบมันถูกยิง
มา มาคนละตี้มาคนละตี้
แอมไปชุบ
ถอยถอยถอยแอมถอยแอมถอยมันอยู่บนบันไดอย่ายิงอย่ายิงมันถอยถอยถอย
เราใช้ anti-gas ช่วยแล้ว
มาคนละตี้เว้ย
อ่านมา
โอเค
มามามาหลังเสาหลังเสา อ่าน Phoenix ไหม อ่าน Phoenix ไหม
ไม่มีอ่ะ
อ่าน Phoenix
โอเค
ไม่ โอ้ยตื่นเต้นแล้วเกินเกมเดี๋ยวนี้
มัน
วงวะ
เนี่ยวง
ต้องตึกบ้านเหลืองบ้านเหลืองเนี้ยคือวงแรก เขาบ้านเหลือง
เข้าบ้านเหลือง
มันบินละเอ๊ะที่นั่นมันบินละ
มันมาลงบ้านเหลืองแน่นอน
มีมีคนอยู่ข้างหน้าปุ่น
ผมอยู่บนหลังคาบ้านเหลือง
มันมีคนบินนี่หว่า
ไม่มีมันลงหลังเราวะ
ว้ายคนบินมาลงหลังเรา เล่นเลย
ชิบหายอัน
เข้าบ้านเข้าบ้านไหม
หมอปลอมหมอปลอมแอมหมอหมอแอมล้มหมอแอมล้มปลอมเฮ้ยหมอ
บอสแอมล้มโอเค
หมอล้มไปแล้วหนึ่ง เพื่อนมันอยู่นี่เพื่อน
หมอเข้าบ้านไปชุบแล้ว ลบอีกหนึ่งลบอีกหนึ่งตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
มัน เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมด
สวย ปิดประตูปิดประตูวางแก๊สปิดประตูวางแก๊ส
ปิดแล้ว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 
ไปไปเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะ
ผมสลับเกาะมาแล้วผมสลับเกาะมาแล้ว
อ่ะมันชุบ มันชุบมันชุบ
ไป ไปตรงไหน
มันแค่เลือกที่ชุบปะอ่ะมันชุบจริงว่า
มัน
มาแล้วอ่ะ
โดนโดน ulti ผมโดนเต็มเต็มก่อแตกเลย โดน ulti ผมก่อแตก
เออ เออดี
สวยงามพี่อันสวยงามพี่อัน เมื่อกี้ผมยิงคนผมเหมือนผมยิงคนเกาะแตกเหมือนกัน นี่นี่ที่สูงสูงมันอยู่ใต้สะพานอัน
เข้าเลย
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
โอ้ยแม่งเอ้ยโดนโดนเด้งโดนเด้ง
โอ้ยแอมลบ
ล้มหนึ่ง
เออ
โอ้
เออ
แกใครวะ
เด้งมันเด้ง
แกใครวะ
เด้งมันเด้ง
เรียบร้อย
โอ้แชมเปี้ยน
โอ้โหย โคตรแดงเด็ดดังเด็ด
โอ้ยช็อตสุดท้ายเจ๋งว่ะเดี๋ยวต้องต้อง
เอ๊ะเราเป็นแชมเปี้ยนได้ยังไงวะผมงงเกิน
save ผมผมเก็บสอง โอ้
โอ้
ย
โชว์ท่าครับ
เฮ้ยแน่เต้
ดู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  เออเจ้าแอมโยกอ่ะ ซื้อมาเลยซื้อมาเลย
เอ้ย
โอ้
โอ้โห
โอ
อะไรวะยิงไปห้าร้อยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้
้
assist ไม่อะไรทั้งนั้น
ต้อง save เลยครับ
อะไรวะแค่